มา ไอ้นี้ เฮ้ย ห้าดาว สวัสดีทุกคนนะครับอยู่เกม Genshin Impact นะครับผมตำนานหมาโด้นะครับวันนี้ก็จะมาเปิด Kazuha นะฮะมาแล้วนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอย้าย location ก่อนนะครับเพราะว่าผมมี location ที่ต้องการจะไปเปิดนะครับซึ่งก็คือเรือของไปโต้นะครับซึ่งเรือน่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ป่าวะไปมาโอเคครับเราจะไปเรือของไปโต้แล้วต้องขอบอกก่อนว่าวันนี้ผมจะมาเปิดเก้าสิบ roll นะครับการันตีห้าดาวตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นการันตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมาดูว่า Kazuha เนี่ยมันจะมาหรือเปล่านะบอกนิดนึงก็คือผมเปิดตู้จงรีบไปแล้วอีกยี่สิบ roll ครับเท่ากับว่าจะได้การันตีก่อนยี่สิบ roll นะครับโอเคครับมากันตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้ครับที่เราเจอ Kazuha ครั้งแรกนะครับขอถือถือเคล็ดหน่อยแล้วกัน ผมจะเรียกทีมธาตุลมออกมานะครับ นี่ทีมพี่ Kazuha ไม่เอาพี่คาซึยะด้วย <laughs> แล้วก็มีที่ว่างปล่อยให้คาซึยะเข้ามาคนหนึ่งครับนี่ครับเป็น เป็นเคล็ดลับที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคมา มา มากันครับเป็นโรแรกสำหรับตู้ของ Kazuha นะครับผมมา มาเลยไอ้หนู สายลมจงมาเฮ้ย สีม่วงนะครับพอดีจอผมมันไม่ค่อยดีนะผม โอเคกดข้ามได้ปะวะ ขอเป็นเน็ตครับตู้นี้ อู้ไม่อยากได้โรซาเลียเลยนะครับแล้วก็ไม่อยากได้เลเซอร์ด้วยนะครับ เป็นเยสโบร ปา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 โลแรกมาแล้วฮะเรียบร้อยนะครับผม กดข้ามไงอ๋อนี่นี่ โอเค มาโลที่ยี่สิบครับ มา เฮ้ยโหสีม่วง เบนเน็ตมาหน่อยลูก เบนเน็ตต้องมาแล้ว เบนเน็ต yes มาแล้วครับเบนเน็ต ซี สาม อ่า ซี หนึ่งสักทีนะ เบนเน็ตค้าง ซี ศูนย์นานมากแล้วผมปั้นแบบ ปั้นอย่างปั้นแบบสุดแล้วอะแต่ยังไม่เก้าสิบนะปั้นแค่แปดสิบแต่ว่า artifact สุดแล้วแล้วก็พรสวรรค์นี้ก็สุดเหมือนกันนะครับ มา ไอ้นี้ เฮ้ย ห้าดาว มาลุ้นกันครับโหมาก่อนนะเท่ากับว่ามันมาโลแป๊บหนึ่งยี่สิบครั้งก่อนปึ๊บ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 อ๋อเป็นโลที่ห้าสิบครับ ห้าสิบมาเลยห้าสิบมาเลย
ห้าสิบมาเลย ห้าสิบมาเลย
โอ้โห ดีลุกมาเฉย อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับลุ้นเบิ้ลนะ สายลม โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่อยากจะพูดอะไรเลยวะ ต่อต่อ โอ้โห ซีสามแล้วเนี่ย โอ้ย มาต่อฮะ แล้วมันจะหลุดการันตีป่ะ หลุดป่ะ เพราะว่าห้าดาวมาก่อนอ่ะ ไอ้เหี้ย เซ็งเลยอ่ะ คัดพี่ Kazuha กู เบนเน็ตมาหน่อยก็ได้ เฮ้ย โอ้โห โรซาเลีย ซีสี่เลยมั้ง มา สายลมจงมา ธรรมชาติ ธรรมชาติ แม่งเอ้ย เครียดแล้วเนี่ย โอ้โห ลาเซอร์ เรียก ไม่ถูกแล้ว เลเซอร์ โอ้โห โรซาเลียมาจ้าง ไม่อยากได้เลย ผมไม่รู้ผมไปเรื่อยๆแล้ว ผมลืมแล้วว่า มันโลที่ โลที่เท่าไหร่แล้วนะครับผม โอ้โห อาวุธ โอ้มาจางเบล มา สายลมจงมา โอ้ยเหี้ย ธรรมชาติไม่มาเลย เบนเน็ตมาลูก โอ้ มาบ่อยอย่างว่าเมียกูปะเนี่ย โอ้โห โรซาเลีย น่าจะ ซี ห้า ซี หก แล้วมั้งเนี่ย อีก สอง เอ่อ ยี่สิบโลสุดท้ายครับ โอ้ หงุดหงิดเลยอ่ะ โอ้ อยากได้เบนเน็ตมากๆ ซี สอง ก็ยังดี มา โอ้ เซ็งชิบหาย อะไรเนี่ย โอ้ มาอีกแล้ว โอ้เมียกูไม่ใช่โรซาเลียเนี่ย โอ้ย หัวร้อนนะว่ะ ซี หก แล้วมั้งเนี่ย แป๊บนึงฮะ ผมหัวร้อนแล้วแป๊บนึง อ่า ไปแลกเหรียญ แลกให้หมด คือผมหัวร้อนแล้ว บอกตามตรง <laughs> มา เท่ากับว่าเราจะเปิดทั้งหมดร้อยโลนะ ครั้งสุดท้าย สายลม สายลม
สายลม สายลม สายลม สายลม
สายลม โอ้โห เบนเน็ตมาก็ได้ เฮ้ย น้องมาได้ไงเนี่ยซีหลิง โอ้ โคตรอยากได้เบนเน็ตเลยอ่ะ ถ้าแม่งออกจากโรซาเลีย เปิดทีละหนึ่งแล้ว ทำได้ป่ะ หนึ่งเม็ดสุดท้ายครับ ไปแล้ว โอ้ เกลือสัตว์ เจอใหม่คราวหน้าครับ ไม่อยากเล่นเกมนี้เลิกเล่นแม่ง ลาก่อนเพื่อน